สวัสดีครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆจะมาสอบรอดอนะครับ ดูทรงผมแต่ละคนโคตรเกรียนอ่ะ นี่เรามาสอบกันที่ค่ายกำแพงเพชรอครโยธิน นี่นะใกล้โรงเรียนเรานะ คิดว่าตัวเองผ่านกันไหม
ผ่านครับผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านไม่น่าผ่าน
ผมว่าไม่น่าผ่าน
สา ธุ คิดว่าผ่านไหมครับ
ผ่าน
นี่วันเกิดด้วยนะ สุขสันต์สุขสันต์วันเกิดนี่
สุขสันต์วันเกิด วันเกิดสุขสันต์เปรมปรี
เดี๋ยววันนี้เราจะไปสอบ มีดันพื้น มีซิทอัพ แล้วก็มีวิ่ง 800 เมตร 3 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรวจร่างกายสักนิดนึง จะเป็นยังไงก็ รอดูกันนะครับ
ขออภัยนะครับผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอนสอบไว้นะครับผมเพราะว่าผมกำลังตั้งใจสอบอย่างเต็มที่แต่ไม่ต้องเป็นห่วง teacher ผมยังเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูอยู่นะครับบรรยากาศภาพก็เป็นไปตามนี้เลยครับผม
นี่ก็จะเป็นภาพตอนที่กำลังสอบนะครับ ด่านแรกก็จะเป็นวิดพื้นนะครับ ภายใน 2 นาทีต้องวิดพื้นให้ได้ 22 ครั้งถึงจะได้เต็มนะครับ หลายคนก็ตายตั้งแต่ด่านแรกเลยนะครับ ด่านที่ 2 ลุกนั่งก็คือซิทอัพที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นเองนะครับ ภายใน 2 นาทีต้องได้ 34 ครั้งถึงจะได้เต็มนะครับ ส่วนตัวผมว่าด่านเนี้ยไม่ง่ายเลยนะครับผม ด่านที่ 3 ด่านสุดท้ายวิ่ง 800 เมตร ภายใน 3.15 นาทีนะครับ หลายคนจะประมาทด่านนี้นะครับผม คิดว่าด่านเนี้ยมันง่าย แต่จริงๆ ยากมากนะครับ มีคนตายด่านเนี้ยเยอะพอสมควรเลยนะครับ ด่านเนี้ยผมบอกก่อนนะ ห้ามประมาทเด็ดขาด คิดว่าง่ายไม่ง่ายนะครับผม ด่านนี้ผมทำเวลาไป 2.54 นาทีนะครับ ถือว่าผ่านนะครับผม และนี่ก็คือสภาพหลังจากการที่ทุกคนสอบเสร็จนะครับ โอ้โห เป็นไง นอนตายกันเป็นแถบ ยากจริงนะครับ อย่าประมาทนะครับ ทุกด่านยากหมดนะครับผม ก่อนที่จะมาสอบเตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะครับผม
Okay.
นี่คือสภาพตอนสอบเสร็จ ผมสอบเสร็จแล้วครับทุกคน ผมผ่านทุกด่านอะแบบ300 คะแนนแบบง่ายๆครับ นี่ครับ
ผ่านครับผมผ่านครับ
ผ่านกันไหมครับ
ไม่ผ่านครับสำรองแหละสำรองครับสำรองครับ
อันนี้ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
สำรองก็ไม่สำคัญอันนี้อะไรครับ ไปนั่งอะไรครับ
ตะคิวแดกครับ
ยากไหมยากไหม
ยากกว่าที่คิดครับ
ไม่เหนื่อยแต่ขาไม่ไหว
น้องม.3 นะที่ดูช่องฟันนะอย่าประมาท บอกเลยยากกว่าที่คิดมาก
จะเรียนรอดอนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะว่ารอดอสอบเหนื่อยมาก
น้องคนไหนที่จะเรียนแล้วนะครับอย่า
นี่คุยกับใคร
อะไรนะ
แรกๆก็ไหวแล้วหลังๆเนี่ย
ผลสรุปก็คือ อย่าประมาทนะครับกับการสอบเพราะไม่ผ่านหลายคนติดสำรองหลายคนนะครับ แต่ผมก็แบบผ่านอะนะก็ไม่อยากจะโม้อะไรหรอกแบบ300คะแนนเต็มอะครับ อันนี้ผ่านกันไหมครับเนี่ย สำรองอะครับ นะ นี่ชิวเลย ผ่านไหมครับ
ไม่ผ่านครับ ผมว่าผมไม่น่าผ่านนะผมว่าผมไม่น่าผ่านนะผม
คือแบบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ผ่านเยอะมากนะครับเปอร์เซ็นต์ผ่านน้อยมาก คือส่วนมากก็ติดสำรองกันทั้งนั้น ส่วนใหญ่จะไม่ผ่านวิดพื้นกับวิ่ง ส่วนซิทอัพหลายคนก็จะผ่านนะ พอซิทอัพมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าวิ่งกับวิดพื้นน่ะส่วนใหญ่จะไม่ผ่าน บางคนนี่วิดพื้นนี่แขนสั่นยิกยิกยิกเลย โอเคการสอบวันนี้ผ่านไปได้ดีนะ ก็ จบแล้วพวกผมกำลังจะกลับโรงเรียน นี่เดินมาอย่างขบวน ข้างหน้าก็มี เราเตรียมกลับครับทุกคนเราสอบเสร็จแล้วจะสอบครึ่งเช้านะครับ วันนี้มี13โรงเรียนเลยนะครับที่มาสอบค่ายนี้นะครับ ค่ายกำแพงเพชรอครโยธินนะครับนี่ทั้งหมด ไป let's go โอเคเราก็วาร์ปมาที่โรงเรียนของเราแล้วนะครับผมจากการไปสอบมาวันนี้เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากๆครับผมผมว่าผมไม่น่าผ่านนะผมว่าผมไม่น่าผ่านนะผม
ใช่โอเคก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ก็ฝากกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
โอเคให้ช่อง FAST TNK ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันครับ
โอเคเราได้ผลสรุปกันแล้วนะครับผมไปสอบทั้งหมด30กว่าคนเราผ่านแค่10คนนะครับ10คนที่ผ่านก็ตามนี้เลยครับผมนี่นะชายผู้แข็งแกร่งและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ